เจาะลึกการปรับสมดุลฮีโร่ล่าสุดประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 ซึ่งได้มีการ buff 2 ฮีโร่ nerf 3 ฮีโร่ และ rework skill อีก 2 ฮีโร่จะมีอะไรบ้างมาดูกันครับ ขอเริ่มจากลิเลียนาได้มีการ nerf ในส่วนที่สำคัญมากๆของ Ultimate Skill กลายร่าง เดิมการเปลี่ยนร่างของลิเลียนาจะอยู่ในสถานะไม่ตกเป็นเป้าหมาย ซึ่งจะไม่รับ damage ใดๆทั้งสิ้น ปรับเป็นขณะเปลี่ยนร่างลิเลียนาจะเพียงสถานะร่างทอง ซึ่งจะตั้งสถานะและลด damage ที่ได้รับลง 50%แทนครับ
โอ้โหสาแก่ใจอีชอยยิ่งนัก
ส่งผลให้ลิลีน่าใน patch ปัจจุบันการเข้าออก fight ในระยะประชิดตัวต้องรับความเสี่ยงในการโดน damage มากขึ้น ในส่วนนี้ระวังกันด้วยนะครับ
โดนซะมั่งเป็นไงล่ะ
ขอไปต่อฮีโร่อย่างดีลักซึ่งได้มีการ nerf จุดเด่นที่สำคัญของ Ultimate Skill ตั้งโล่ครับ เดิมโล่ของดีลักสามารถกัน damage จากป้อมได้ หรือสามารถปิดป้อมแบบนี้ก็ยังทำได้หมดครับ ปรับเป็นไม่สามารถกัน damage จากป้อมได้
แรงมากแม่
ส่งผลให้จุดเด่นของดีลักที่เก่งในด้านของการขึ้นบ้าน หรือการได้สังหารศัตรูในป้อมในส่วนนี้จะไม่สามารถทำได้แล้วนะครับ
ไม่นะดีรักลูกแม่
ขอไปต่อฮีโร่อย่างซานิได้มีการ nerf ในส่วนของ Ultimate Skill กระโดดฟาด Dragon Wrath ครับ เดิมเมื่อกดใช้จะกระโดดฟาด stun 0.75 วิพร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่อีก 50%เป็นเวลา 3 วินาที ปรับเป็นกระโดดฟาด stun 0.25 วิพร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่ 30%เป็นเวลา 3 วินาทีครับ
โอ้ stun กับ slow ลดลงสินะ
ใช่ครับ ส่งผลให้การ nerf ครั้งนี้ซานิจะมีความสามารถวิ่งไล่ฆ่าลดลงไปบ้าง แต่ก็ยังคงเป็น CC ที่สามารถใช้ขัด skill อื่นได้อยู่ ในส่วนนี้อาจต้องเล่นกับทีมให้มากขึ้นเพื่อปิด score kill ให้ได้ครับ
สมกับเป็นไอ้หนุ่ม5 วิ
ขอไปต่อฮีโร่อย่างอีชา ได้มีการ buff ในส่วนของระยะเวลาการรอเกิดของเฟอร์บอล เดิมเมื่อเฟอร์บอลตายจะรอเกิด 10 วินาที ปรับเป็นรอเกิดเพียง 6 วินาทีเท่านั้นครับ
โคไวมาก
ส่งผลให้ถ้าเลือดของเฟอร์บอลต่ำกว่า 50%การปล่อยให้น้องตายและรอเกิดใหม่จะฟื้นฟูเลือดกลับมาครบ 100%ได้เร็วกว่าการรอฟื้นฟูนะครับ ซึ่งการปรับครั้งนี้ทำให้อีชาสามารถเข้า fight ได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น ไม่ต้องรอเฟอร์บอลเกิดจนนานเกินไปครับ
น่าสนใจ
ขอไปต่อฮีโร่อย่างจินนา ได้มีการ buff ในส่วนของการเร่งความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะกดใช้ Ultimate Skill เดิมจากเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 80%ปรับเป็น 100%ครับ
แค่นี้
ใช่ครับ ขอไปต่อฮีโร่อย่าง Xeniel ที่ได้มีการ rework skill ทั้งหมด 3 skill ขอเริ่มจาก skill ติดตัว เดิมทุกๆ 5 วิ Xeniel จะดำ buff สร้างความเสียหายเวทพร้อมกับ slow ปรับเป็น Xeniel จะสะสม Holy Band ทุกๆ 1 วินาที โดยสะสมได้สูงสุด 4 ขั้น และเมื่อสะสมครบ 4 ขั้น การโจมตีครั้งถัดไปจะเป็นการโจมตีหมู่ระยะไกล ซึ่งเมื่อเทียบกับของเก่า damage จะลดลงไปประมาณ 20%ครับ แต่ถ้าได้โจมตีศัตรูหลายๆตัวพร้อมกันบอกเลยครับว่าคุ้มกว่าแน่นอนครับ
เลิศนะ
นอกจากนี้ Holy Band ยังสามารถเก็บได้จากการระเบิดของ skill หนึ่งใส่ศัตรู ดังนั้นการจะใช้โจมตีระยะไกลต่อเนื่อง 2 ครั้งแนะนำให้ระเบิดให้โดนศัตรูหลาย ๆ ตัวด้วยนะครับ
รับทราบนะ
ขอไปต่อที่ Ultimate Skill ได้มีการปรับอยู่หลายอย่างด้วยกันครับ ขอเริ่มจากเมื่อกดใช้ Ultimate Skill จะทำการสร้างโล่ให้กับพันธมิตร ซึ่งปริมาณโล่ที่พันธมิตรจะได้รับจะเริ่มต้นประมาณ 1,600 หน่วย และจะค่อย ๆ เพิ่มขึ้นจนถึง 3,200 หน่วย
ก็ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นี่
แต่สิ่งที่เป็นพิเศษที่สุดคือ Xeniel สามารถกด Ultimate Skill อีกครั้งเพื่อ warp ไปหาเพื่อนได้ทันที
เฮ้ยจริงดิ
จริงครับ แต่ทว่าการที่เรากด warp มาก่อนกำหนดโล่ที่เราสร้างให้กับพันธมิตรจะหายไปทันทีในส่วนนี้ต้อง wait กันดูอีกทีด้วยนะครับ นอกจากนี้ damage ของ Ultimate Skill เดิมจะสร้าง damage จากการระเบิดของเกราะ ปรับเป็นจะสร้าง damage ทันทีตอนที่กระโดดลงมา โดย damage ตรงนี้จะเกิดเฉพาะตอนกด warp มาก่อนเท่านั้นนะครับ ซึ่ง damage ตรงส่วนนี้ถ้ายิ่งรอ warp นาน damage ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
โอเคงับ
สุดท้ายขอไปต่อที่ฮีโร่อย่างเตี่ยวเซียนที่ได้มีการ rework skill ครบ 4 skill ขอเริ่มจาก skill ติดตัว ได้มีการลบความสามารถโล่น้ำแข็งอมตะออกไป แต่ได้เพิ่มความสามารถใหม่ซึ่งถูกแบ่งย่อยได้อีกถึง 3 ข้อด้วยกัน 1. ทุกครั้งที่เตี่ยวเซียนออกจากการต่อสู้ 6 วินาที เธอจะได้รับโล่ลดความเสียหายสูงสุดประมาณ 2,000 หน่วย และถ้าหากโล่แตกก็จะสร้างความเสียหายอีกประมาณ 2,000 หน่วยเช่นกันครับ
โอ้โหนึกว่า Xeniel
2. ทุกครั้งที่เตี่ยวเซียนโดนศัตรูโจมตีขณะมีโล่น้ำแข็งศัตรูจะติดสัญลักษณ์เยือกแข็งซึ่งจะเป็นการ slow ศัตรูสูงสุด 50% พร้อมกับลดความเร็วโจมตีสูงสุด 35%เป็นเวลา 2 วินาทีครับ
โคตรตีเอง slow เองเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอ
นอกจากนี้ไม่ว่าจะเป็น skill 1หรือ ultimate skill ก็สามารถทำให้ติดสถานะเยือกแข็งได้หมดเลยนะครับ
นูดนูดนูด
3. ทุกการโจมตีปกติครั้งที่ 3 จะเป็นการโจมตีรูปแบบพิเศษ ซึ่งนอกจากจะเป็นการสร้างความเสียหายเวทและระยะโจมตีที่ไกลขึ้นแล้ว ยังเป็นการโจมตี 3 ครั้งต่อเนื่อง ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไป combo ร่วมกับ skill 2แช่แข็งได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้เพื่อนๆสามารถตีเก็บ stack กับอากาศก่อนเข้า fight แบบนี้ได้ด้วยนะครับ
เลิศนะ
ขอไปต่อที่ skill 1ได้มีการเพิ่มความสามารถเปิดการมองเห็น 2 วิให้กับผู้ที่โดน skill ครับ ขอไปต่อที่ skill 2แช่แข็ง ได้มีการลบความสามารถสะสม skill แช่ 2 ครั้งติดต่อกันออก แต่บอกเลยครับว่าถ้าแช่โดนแล้วเอาไป combo กับ skill ติดตัวโจมตี 3 ครั้งต่อเนื่องอันนี้ก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ
เฮ้ย อันนี้แรงจริง
สุดท้าย Ultimate Skill พายุหิมะ ได้มีการปรับขนาดวงของพายุหิมะให้มีขนาดเล็กลง แต่ได้เพิ่มความสามารถกดใช้เรียกพายุหิมะไปยังจุดที่กำหนดแทนได้
หู
โดยศัตรูที่อยู่ในพายุหิมะจะได้รับผลเยือกแข็งตลอด ซึ่งจะทำการ slow 50%และลดความเร็วโจมตี 35%ยาวๆตลอด 5 วินาที นอกจากนี้เมื่อกดใช้เธอยังได้รับโล่น้ำแข็งมาทันทีอีกด้วยนะครับ
สุดยอดน่าเล่นมาก
หมายเหตุ การปรับครั้งนี้ทำให้เตี่ยวเซียนเล่นง่ายขึ้นและป่วนมากขึ้นจริง แต่ต้องแลกกับ damage ของ skill ที่หายไปประมาณ 20-50%ในส่วนนี้ระวังกันด้วยนะครับ
โอ้ my god.